อ่ะนะคะเรามาเริ่มกันต่อนะคะลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยฟังก์ชันของเรานะคะสำหรับฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) นะคะใดๆก็ตามนะคะที่มีโดเมนและ range นะคะเป็นสับเซตของจำนวนจริงนะคะลิมิตซ้ายจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ a แล้วก็มีประจุลบตรงนี้นะคะต่อมานะคะ ถ้าเป็นลิมิตขวาแล้วลูกลิมิตขวานะคะเราก็จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ลิมิต f(x) โดยที่ x เข้าสู่ a ทางด้านขวานะคะลักษณะก็จะเขียนเป็นอย่างนี้เนาะทีนี้ลิมิตของ fa สามารถเขียนได้สัญลักษณ์ของ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ a หรือ x เข้าใกล้ a นั่นเองนะคะ สรุปแบบง่ายๆเลยนะคะลิมิตที่จุด A จะมีค่าก็ต่อเมื่อลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวานะคะไปพิสูจน์กันเลยนะว่าการหาลิมิตเนี่ย หาได้ยังไงทีนี้มาอธิบายเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าสู่แบบฝึกหัดนะคะการหาลิมิตซ้ายลิมิตขวาจินตนาการภาพนะคะถ้าครูให้ a คือค่าใดค่าหนึ่งนะคะมี a อยู่ตรงกลางนะคะอยากรู้ว่า เข้าใกล้ a ทางซ้ายกับเข้าใกล้ a ทางขวานะคะ มันมีค่าเดียวกันไหมถ้ามีค่าเดียวกันนะคะลิมิตที่จุด A ก็จะต้องมีค่าเท่ากัน นะคะแต่ถ้าลิมิตซ้ายสมมติว่าลิมิตซ้าย วิ่งเข้ามาเนี่ยสมมุติมีค่าเท่ากับ -1แล้วลิมิตขวาวิ่งเข้ามามีค่าเท่ากับ -2แสดงว่าลิมิตที่จุด A หาค่าได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลิมิตซ้ายลิมิตขวาต้องมีค่าเท่ากันก่อนลิมิตถึงจะหาค่าได้นะคะอ่ะ ต่อไป อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะตัวอย่างที่1นะคะเขาบอกว่านะคะ อ่ะตัวอย่างที่1เขาบอกว่านะคะ กำหนดให้ fx นะคะหรือฟังก์ชัน fx หรือค่า y ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ x บวก4จงหา 1 2 3นะ จงหาค่าอย่างนี้ข้อแรกคือการหาค่าเลยลูก อันนี้คือหาค่าเลยคะ หาลิมิตซ้ายใช่ไหม อันนี้คือหาลิมิตอะไรคะลิมิตขวา นะคะอันนี้คือหาอะไรคะสรุปแล้วว่า ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3มีค่าเท่าไหร่หมายความว่าซ้ายกับขวาต้องเท่ากันก่อนถ้าซ้ายข้อ1ได้1ได้ตัวเลขมา1ตัวเลขข้อ2ได้มาอีก1ตัวเลขแสดงว่าข้อ3จะตอบว่าหาค่าไม่ได้ถ้าอยากหาค่าได้ข้อ1ข้อ2ต้องเท่ากันก่อนนะคะทีนี้หลักการในการหาเนี่ย ทำได้หลายวิธีนะคะแต่วิธีนี้ที่จะเริ่มเรียนในวันนี้คือเราจะวาดกราฟหลักการในการวาดกราฟคืออะไรคะ ให้ฟังก์ชันมาหรือให้สมการมานะคะเราแทนค่า2จุดให้ x เป็น0กับให้ y เป็น0เมื่อ x เป็น0 y มีค่าเป็น4เมื่อ y เป็น0 x มีค่าเท่ากับลบ4แสดงว่ากราฟที่เราได้ก็คือผ่านจุด แรกที่ผ่านก็คืออะไรคะลบ4 0จุดที่2ที่ผ่านคืออะไรลูก อ่ะ5 4 3 2 1จุดแรกนะคะเมื่อเราวาดกราฟเสร็จเราก็จะลากกราฟผ่านตรงนี้นะคะนักเรียนขาเมื่อลักษณะที่เราได้เนี่ย โฟกัสที่ตรงไหนคะเราโฟกัสที่จุดไหนลูก เราโฟกัสที่จุดนี้ค่ะครู ตอนนี้เราต้องการอยากรู้ว่าเมื่อ x เข้าใกล้3 x เข้าใกล้3 3อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือ x มีค่าเข้าใกล้3แสดงว่าหนูต้องมาร์กจุดนี้ เข้ามาทางซ้าย เมื่อ x เข้ามาทางซ้ายเมื่อ x เข้าใกล้3เข้าใกล้3เข้าใกล้3ทางด้านขวา ต่างฝ่ายต่างวิ่งเข้าหาเลยคะ สมการที่ได้คืออะไรคะวิ่งเข้าหาค่าอะไรลูกค่า7เพราะฉะนั้นเราแทนค่าไปเลยนะคะ ลิมิตคือการแทนค่านะคะแต่นี้จะแทนค่ายังไง ให้มันแบบว่า มันจะมีการแทนค่าแล้วอยู่ในรูปแบบหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดอีกแต่ตอนนี้กราฟมันออกมาพิจารณาจากกราฟเมื่อ x เข้าใกล้3ทางซ้ายค่าที่ได้มีค่าเท่ากับ7เมื่อ x เข้า สู่3ทางด้านขวามีค่าออกมาเป็น7เพราะฉะนั้น ลิมิตของ f(x) เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้3ก็ตอบ7พิจารณาจากกราฟเนาะ ต่อไป ตัวอย่างที่2ค่ะตัวอย่างที่2นักเรียนขาถามหลายค่าเหลือเกินนะคะนี่คือลักษณะกราฟหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเลยนะคะตอนแรกเขาถามว่าอะไรลูกจงหาค่า ลิมิต อันนี้อ่านว่าอะไรลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่2ทางด้าน ซ้าย 2 ทางด้านซ้าย x 2อยู่ตรงไหนลูก อยู่ตรงนี้ครับ x 2ขออภัยลบ2ค่ะ x ลบ2อยู่ตรงไหนลูก อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือ x เท่ากับลบ2 f ลบ2อยู่ตรงนี้ ลิมิตซ้ายเข้าใกล้เลยลูก เข้าใกล้เลยคะ เข้าใกล้1ลิมิตขวาลูกเข้ามาล่ะ ลิมิตขวาก็คือตัวนี้เข้าใกล้1เพราะฉะนั้นลิมิตที่2ที่ x เข้าใกล้2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ1ทันไหม เราดูลิมิตนี่ลิมิตซ้ายลิมิตขวาลิมิตซ้ายลิมิตขวา เข้ามาทางไหนแล้วมันเข้าไปหาที่จุดเดียวกันจุดนั้นแหละนะคะคือคำตอบต่อมาค่ะถ้า x เป็น1บ้าง x เป็น1อยู่ตรงไหนครับอยู่นี่ค่ะครูนี่คือ x เท่ากับ1 x เท่ากับ1นักเรียนลากไปถ้าเข้ามาทางซ้าย ใช้กราฟด้านบนหรือด้านล่างด้านบนเนาะเข้ามาทางซ้ายมีค่าเป็น4ทีนี้ ที่จุดนี้นะที่จุดนี้นะทีนี้เข้ามาทางขวาค่ะ x เข้าใกล้1ทางขวา x เข้าใกล้1ทางซ้าย x เข้าใกล้1ทางซ้าย คือสมการข้างบนเส้นกราฟข้างบนนะคะตอบ4แล้วถ้าเป็นเส้นข้างล่างกราฟข้างล่างเข้าสู่ขวานะคะ x เข้าใกล้1ทางด้านขวาก็คือใช้กราฟด้านล่างตอบเท่าไหร่ลูก ตอบ2เพราะนั้นลิมิตที่ x เข้าใกล้ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้1เข้าใกล้1มี2จุดอะครูมี4กับลบ2เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงตอบว่าหาค่าไม่ได้ ทันไหม ต่อไปค่ะ f ลบ2นักเรียนขาลิมิต หาค่าเข้าใกล้ แต่ถ้าเป็นหาค่า f(x) คือหาค่าของมันจริงๆทันไหมเพราะนั้นที่ f เท่ากับลบ2 f เท่ากับลบ2 y ก็มีค่าเป็น1ที่ f เท่ากับ0แล้วลูกที่ f เท่ากับ0 y ก็มีค่าเป็น0ที่ f เท่ากับ1 y มีค่าเป็นอะไรคะ y มีค่าเป็น4ยากไหม ไม่ยาก